แบบนี้ครับจะเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากครับเนี่ยฮะคือกิ่งไม้สูงครับเข้ามารกในบ้านเต็มไปหมดเลยครับนะฮะมันกลายเป็นแหล่งที่ต้องบอกว่างูอาจจะเข้ามาวิสัยทัศน์ก็ไม่ดีนะฮะต้องบอกว่าอันนี้คือปัญหาหลักเลยนะครับส่วนเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยใช้เลื่อยมือนะครับมาตัดมันแล้วก็เสียเวลาเป็นวันๆเลยนะครับแต่วันนี้เรามาเจอแล้วนี่ฮะเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงจากแบรนด์ OSUKA ครับนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับรหัส OCPS427-D1 ซึ่งต้องบอกว่าเพียงพอมากๆครับสำหรับใครที่มีสวนนะฮะมีบ้านมีไร่นะฮะแล้วอยากต้องการใช้มันในการตัดแต่งที่สูง ซึ่งผมบอกเลยว่ามันใช้งานง่ายมากครับนะและมอเตอร์ตัวนี้เขาให้รอบมาถึง 2,850 รอบต่อนาที ผมถือว่าแรงมันเหลือๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะฮะสามารถตัดไม้ขนาด 4 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้วเนี่ยสบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนตัดได้หมดเลยครับนะฮะตั้งโซ่ก็ใช้ง่ายเป็นรุ่นใหม่นะครับระบบ safety ถึง 2 ชั้นปลอดภัยใครที่ถนัดซ้ายถนัดขวาใช้งานได้หมดสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนองศาของคอเนี่ยก็ปรับได้ด้วยฮะนะครับเนี่ยฮะแบบนี้เลยด้ามก็ปรับความสูงได้ครับนะเพราะเขาให้ด้ามต่อมาถึง 4 ท่อน ซึ่งมันสามารถฮะบอกเลยว่าใช้หน้างานเนี่ยเพียงพอมากๆนะครับเนี่ยดูดิความยาวของมันเนี่ยแทบจะพอความสูงกับของกิ่งแล้วซึ่งมันเหลือๆเลยเราทำประกอบเนี้ยแล้วถือออกไปเนี่ยตัดได้สูง 4-5 เมตร แล้วต้องบอกว่าเนี่ยฮะแบตเตอรี่เขาก็ให้มาพร้อมใช้นะครับซึ่งตัดมันตัดได้ไวมากอยู่แล้วมันกินไฟน้อยมากๆเลยฮะระบบ safety เนี่ยสั่งงานจากด้านล่างได้เลยนะครับต้องบอกว่าใครที่กำลังหาเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูง ที่มันเป็นงานแบบคุณภาพ มาตรฐานทนทานมีศูนย์บริการหลังการขายและการรับประกันถึง 1 ปี ผมแนะนำแบรนด์นี้เลยครับ OSUKA วันนี้ใครที่อยากได้นะฮะและกำลังหาอยู่ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากเป็นหนูทดลองยา ผมแนะนำตัวนี้นะครับและที่สำคัญวันนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยครับนะใครที่สนใจครับวันนี้ผมจะทิ้งพิกัดไว้ตะกร้ามุมซ้าย ใครเห็นราคาโปรโมชั่นอยู่ ตอนนี้รีบกดนะเพราะของเขาหมดไวมากทุกคนรีบสั่งเลยครับ